สวัสดีค่ะหนิงมาพาแซบมาแล้วค่ะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้หนิงพามากินส้มตำปลาร้าเนาะค่ะแล้วก็หมูสามชั้นทอดน้ำปลาเนาะค่ะพี่น้อง แดงๆยั่วๆเลยค่ะได้เส้นขนมจีนมาเนาะค่ะ ผักเป็นสวนคือเก่าค่ะมื้อนี้ มีมะเขือเทศราชินีเนาะค่ะแล้วก็แรดิชเนาะค่ะได้ผักบุ้งยอดน้อยๆมาค่ะพี่น้องแล้วก็ผักกันจองค่ะ ผักกันจองเป็นใบตุ้มๆเนาะค่ะพี่น้องงามเลยค่ะ ท่านี้เป็นผักกาดหอมเนาะค่ะ เป็นผักกูดนะคะผักสลัดเนาะค่ะเรดโอ๊กนะคะพี่น้อง มามาครับแซ่บๆไปน้ำเหนียงคือเก่าเนาะค่ะ ขออนุญาตใส่มือคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องกินส้มตำเอามือจะจวดเลยเนาะค่ะ มามาค่ะ อืม หอมปลาร้าขนาดเลยค่ะ มื้อนี้นิ้งใส่มาเป็นโตเลยเลยค่ะ เป็นเมนูเมนูหมูเพิ่นขอมาเนาะค่ะ ว่าส้มตำหมูสามชั้นทอดน้ำปลาแน่ว่าซั่นเนาะค่ะ นี่ก็ฝากจัดให้เลยเนาะค่ะ หมูสามชั้นนุ่มๆนัวๆเลยค่ะ กับส้มตำนะคะ หมูสามชั้น นุ่มๆเลยค่ะ ขนมจีนก็ส้มตำเนาะค่ะกินเข้ากันดีย่ำใดก็แซ่บ ตอนปลาแดกค่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้พามาฉีกปลาแดกเลยเนาะค่ะ อืม หอมๆเลยค่ะ คิดพ้อบรรยากาศตาม ไฮ่ตามนาเฮาเนาะค่ะ อืม บาดนี้ เสียงลุงเพิ่นเฮ็ดรถอีกแล้วเนาะค่ะ ผักบุ้งยอดน้อยๆงามๆเลยค่ะ อ่อนๆเลย ปลาหลาปลากระดีเนาะค่ะ ตัวบักใหญ่เลย อืม กัดเข้าไปนุ่ม นัวดีขนาดเลยค่ะ เมนูแบบง่ายๆหาได้เนาะค่ะพี่น้อง ไม่ต้องไปซื้อเพิ่นแพงเนาะค่ะ นกแก้วขาประจำไม่ละค่ะ <laughs> อื้อหือ อืม ไปละค่ะ สำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะนี่ก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้หนิงในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับมื้อนี้หนิงมาพาแซ่บลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ